สุดยอดครับ หาซุปตาสปิริตครับ สุดยอดเลยครับผมสุดยอดครับ
คนก็หลายแท้
เยอะมากเลยครับ
ป้าเขาเจ้ามาเมืองกานต์ชัยปะนะ
แม่นครับเขามาดูการใช่ครับ
โทรหาตาวังเว้นเขาเจ้าว่าไอ้กานต์ชัยมาบ่กานต์ชัยมาบ่ถึงกานต์ชัยประมาณ 100สายอ่ะ
สุดยอด เออสุดยอดแล้วนะ
ป้าทุกคน เขารู้แล้ว
เขามาฝากไว้นกกับมึกไหม
บ่
เขามาฝากไว้ยัง
บ่รู้เด้เดี๋ยวผมไปหาแล้ว
ครับนี่
ที่หาเลยเดี๋ยว
มึกกับนกอย่างยังเบียร์มาให้มีคนมายัง
เออ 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 สู้สู้ สุดยอดสวัสดีครับ
ดูได้ว่ากี่คนน่ะ
อะไรนะ เยอะมาก สวยงาม มาลัยวันเกิดมาลัยวันเกิดแสนแตกแล้วนะ มาลัยวันเกิดแสนแตกแล้วนะ แสนแตกเมื่อกี้ ฮะ โอ้ย มาลัยวันเกิดแสนแตกแล้ว
เขารับเรื่องยังมาเนี่ย
ขอบ สังทองขอบคุณพี่น้องคนนี้ขอบคุณ FC
ขอบคุณพ่อแม่ FC ด้วยจ้ะ
จ้าแสนแตกแล้วไปเรื่อยๆเรา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ก่อนไม่ทัน
แสนแตกแล้ว โอ้ยเห็นโบแล้วชุดอะไรเนาะเห็นโบแล้ว
ได้บ่ถือกดอก
ฮะ
อีหลี
มีโบ
ได้บ่ถือกดอก
เสือดำดำไหม
พ่อเอกไปใส่วะ
เอานี่เด้พ่อเอก
อาจารย์ใช่เสียบีดิ
แล้วยางไปผุ่นดิ
โอ้มันหอบเสือผมก็ไปทางไหนหรอ
แม่นไปทั้งผุ่น บ่แม่น
ดีผมโทรมา
บ่
มันก็ไปเอาเบียร์มาให้
อ๋อแล้วยางไปทั้งผุ่นดิ
เออ วันนี้
ค่ะ
หมูหัน แต่มันอีกกรอบอยู่ว่าสิเนี่ย
เดี๋ยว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  เมื่อกี้เพิ่งกินเดี๋ยวมากินอีกแล้ว เอ้าตะลิงปิง เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
ไปเรียนใหม่ มาตะโดนแล้วนะกันแล้ว
ญาติ อาชีพผู้จัดการหลายแลนด์ใหม่แลนด์ยังฮะ
เอ้าคือข้าวเดียวมาบอดโจได้คืนหรอไหม
บ่แม่นสิล่ำ15สากมั้งเนี่ย
เออ จบเลี้ยงแท้ละมือเนี่ย
จบแล้วกระสร้างแล้วก็แล้วออกสองสากคือเก่า
เลี้ยงอย่างนี้มือเนี่ย
ทั้งท้อง
สั่งสองสี่ต้น
แสนแตกไหมวันนี้แสนแตกไหม แตกครับ มาลัยวันเกิดก็แสนแตกวันนี้มาลัยแท้ก็แสนแตกครับ ป้าพนักงานโรงงานเท่า พนักงานโรงงานเท่าสุดยอดหลาย
จะไปทบแปด พี่การเมื่อคืนไปนอนไหนมา
ฮะ
เมื่อคืนไปนอนไหนมา
นี่นอนตรงนี้อะไร อะไรไม่รู้เขา อะไรไม่รู้จำ
มาเร็วจัดเลย
ขี้เกียจรออยู่รอมันก็ มาดีกว่า พาไปออกไปเบิ่ง
ไอ้ฝรั่งแซ่บบ่พ่อ
ยังมาท่านกิน ท่านมีเนี่ยบอก
ตั้งใจซื้อมาให้เลยเด้อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมติดตามพ่อผมติดตามพ่อทุกคลิป
ครับ บอก
แล้วก็บ่เคยขามโฆษณาเลย
ขอบคุณขอบคุณครับ เพื่อมาให้กำลังใจเนาะ
แม่นครับถึงผมบ่มีเงินแต่ผมก็สนับสนุนทางคลิปเอา
จ้า หนูหนู หนู พยายามจะใส่ชุดดำ
พอดีถือแฟ้มมาครับมื้อนี้
นั่นแหละพยายามจะใส่ชุดดำ
ว่าสิมาขายประกัน
กูเว้าเป็นการเป็นงานมันก็เว้าเล่น กูเห็นบอกครับเพิ่นลงในกลุ่มนั่น
บ่มี อิหยัง ขอฟังเสียงแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากจำ ด้วยความคิดฮอด
คนติดใจมันพี่น้อง
เสียงเสียงเสียง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนป้อน ได้ยืนห้อง น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจ เป็นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง ขอบคุณได้หลายครับโอ้ยเดี๋ยวความหักเดี๋ยวความคิดฮอดครับ โดนพ่อกันที่นี้ครับพี่น้องครับปากทางบ้านเก่าบ้านทองพี่น้องอมตะ ชลบุรี สุดยอดอีหลีครับพี่น้องมาใส่แรงงานนะครับโดยความหักโดยความคิดฮอดครับโดนอีหลีเด้ ได้มากมื่อนี้ขอบคุณไปยังทีมงานนะครับท่านกำนันแกะนะครับผู้ได้ติดตามทั้งโซเชียลนะพอกันทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งเพจ เนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆดีใจหลายครับแฟนๆครับเอามื้อนี้อยู่กันยันตีซี่ไปเลยครับมื้อนี้ครับ มื้ออื่นพ่อกันนะครับอยู่ศรีราชาครับบ้านบึงครับมื้ออื่นครับไปพ่อกันอีกครับวันหยุดเนาะพี่น้องมีความสุขหลายๆครับ FC สาวหน่อยครับอ้าวสาวแหล่จวดจ้าดฟ้าบึ้มเลยครับ มวนแล้วมวนแล้ว โอ้มาถึงจุดบังไฟเลย มาเป็นบ่มานะโม มือไหนมาเสียเงินหายใจบ่อิ่มมา เฮ้เฮ้ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหลมสาวแหลมบ้านนา ตาว่าได้พบน้องคือนักสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหลมบ้านนา เจ้าสวยเด็ดดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ เดินไปบ้าน